เรื่องย่อหญิงสาวม.ปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ดันไปพัวพันกับตระกูลพิเศษตระกูลหนึ่งและยังอาศัยอยู่บ้านเขาหากโดนเพศตรงข้ามกอดพวกเขาจะสามารถแปลงร่างได้ สวัสดีครับผมซิกวันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง fruits basket ชื่อภาษาไทยแบบหวานๆเลย เสน่ห์สาวข้าวปั้น7 เต็ม 10 บวกสปอยเล็กน้อยครับ คือผมจะไม่สปอยเนื้อเรื่องหลักของเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงจะจบยังไงจะไม่พูดถึงสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจคนดูแบบมหาศาลดูคลิปผมจบเนี่ยคุณสามารถไปดูต่อได้เลยทาง Netflix เกริ่นสักนิดนึงนะครับไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีแอนิเมชันเก่าอยู่ด้วยปีของ 1999 อ่ะเกือบ20 ปีที่แล้วอ่ะ แล้วตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าโอนาเวงรัก12นักษัตรหรืออะไรนี่แหละแต่มาเวอร์ชันนี้คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคำว่า fruits basket นี่มันตะกร้าผลไม้หรือเปล่าแต่ทำไมชื่อไทยมันว่าเสน่ห์สาวข้าวปั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตามๆเข้าไปเถอะ แต่ผมบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าหรือเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่มีเสน่ห์ในตัวของมันเองพอสมควรเลยครับเรื่องนี้ สายดราม่าสายแบบชีวิต real ๆเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้พวกคุณจะชอบไม่ยากเลยครับรีวิวโดยรวมคือ มันเป็นแอนิเมชันชั้นดีเรื่องหนึ่ง ที่ทางด้านงานภาพหรือเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความซับซ้อนเข้มข้นและดราม่ามากๆตัวละครก็มีเสน่ห์น่าจดจำรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยคือ งานภาพ ฉากการเคลื่อนไหวของตัวแอนิเมชันตัวละครเนี่ยทำได้ไหลลื่นมีชีวิตชีวาแบบมากๆเลย ถึงงานฉากเบื้องหลังที่เป็นต้นไม้หรืออะไรเนี่ยมันจะดูแข็งๆไปหน่อย เช่นใส่ซาวใบไม้ไหวมาเงี้ยแต่ใบไม้มันกลับไม่ไหวตามประมาณนี้แหละแต่ดูรวมคืองานภาพดีมากการเล่นแสงของเรื่องนี้คือที่สุดแอนิเมชันที่เล่นแสงสวยๆเนี่ยผมจำได้ไม่กี่เรื่องนะแต่เรื่องนี้คือการเล่นแสงแบบโดดเด่นและสวยน่าจดจำมากๆหลายฉากเลย 2 character ตัวละครครับเรื่องนี้มี character ตัวละครโอ้เยอะมากแต่แต่ละคนเนี่ยจะมีความโดดเด่นความน่าจดจำและ story ของตัวเองแบบน่าดึงดูดที่แตกต่างกันไปแบบเยอะแยะมากมาย แล้วผมเชื่อว่าตัวละครหนังเอกอย่างโทรุเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าหลายๆคนอ่ะอยากมีคนอย่างเธออยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นคนแต่งเองผมเองหรือคนที่เคยดูเรื่องนี้คือมันตัวละครที่ออกแบบมาแบบโหโคตรจะดี ดีเป็นสุดๆเลยตัวโทรุเนี่ยตัวนางเอกเราเนี่ยแต่ผมบอกตามตรงนะครับว่าทั้งเรื่องเนี้ยผมกลับชอบคุณฮาโตริมากที่สุดแล้ว <laughs> โทรุก็ชอบแต่ผมชอบคุณฮาโตริมากกว่าเพราะว่า ผมเคยมีอดีตที่คล้ายๆกับเขาอ่ะถึงจะไม่ 100% แต่ก็คล้ายๆกัน เหมือนเจอเพื่อนร่วมชะตากรรมอะไรประมาณเนี้ยส่วนที่3ที่ผมชอบนะครับดราม่าครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาประมาณ 20 ปีกว่าๆที่แล้ว แต่บอกเลยว่าดราม่าของเรื่องนี้ มันเหมือนสะท้อนสังคมในยุคนี้ แบบเป๊ะๆเลย มันเหมือนมีทุกอย่างที่สมัยนี้มีเลยนะครับทำแบบเข้มข้นซับซ้อนโคตรจะมีมิติ หากใครแบบชอบเสพสายดราม่านะเรื่องนี้คือห้ามพลาดเลยครับ ตัวละครหลักๆมีประมาณ10กว่าคนที่แบบดำเนินเรื่องนะเขาก็เล่น10กว่าคนนั่นแหละ แล้วก็เล่นแบบไม่เหมือนกันด้วยนะ มีความแตกต่างแบบ น่าชื่นชมมากๆในเรื่องดราม่าของเรื่องนี้ <laughs> ชื่นชมดราม่าพูดจะร้องไห้ แล้วก็บอกเลยว่าผมน้ำตาซึมหรือร้องไห้เนี่ยไป 2-3 ดราม่าของเรื่องด้วย มันทำได้สุดจริงๆครับดราม่าเรื่องเนี้ย อย่างที่4ที่ผมชอบนะครับซีซั่น3แอนิเมชันเรื่องนี้มี3ซีซั่น63ตอน แต่ผมบอกเลยว่าซีซั่น3นี่คือที่สุดของที่สุด ก่อนหน้านี้คือคุณดูเล็กผสมน้อยเล็กผสมน้อยมาเรื่อยเก็บมาเก็บมาเก็บมา แต่พอถึงซีซั่น3ปุ๊บทุกอย่างมันจะระเบิดปมจากขี้คายซีซั่น3นี่คือที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ เอาละครับ มาถึงข้อเสียที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ มันมีช่วงน่าเบื่อ และวกวนไปวกวนมาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ในช่วงซีซั่นแรกจนถึงซีซั่น2เนี่ย ตัวละครอ่ะ มันไม่ก้าวหน้า มันย่ำอยู่กับที่อ่ะ วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นอ่ะ เรื่องบางเรื่องพูดครั้งแรก นายมีเรื่องใช่ไหม พูดครั้งสองคือ อ๋อ รู้แล้ว พูดครั้งสามคือ จะพูดทำไมอีกเยอะแยะวะ พอพูดครั้งสี่คือแบบ โอ้ย มันจะนานไปไหมเนี่ย ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วบางครั้งมันก็ไม่คลี่ปมทันทีนะ มันดันหยุดไอ้ปมของไอ้ตัวละครนี้ปุ๊บ และดันไปเล่าดราม่าของปมตัวละครอื่นแบบงงๆเลยแบบ ฮะ อะไรวะเนี่ย ตัดไปแบบงงๆเลยบางครั้งอะแล้วไปดันเล่าส่วนอื่นที่ผมไม่ค่อยสนใจด้วย อาทิเช่น กลุ่มสภานักเรียนที่ยูกิเป็นประธานนักเรียนตอนซีซั่น2ไอ้กลุ่มเนี้ยผมก็มองดูว่ามันไม่มีความสำคัญหรือเป็นอะไรกับเนื้อเรื่องมากเลยนะ character ของแต่ละตัวเนี่ยก็ดูซ้ำๆกับ character ที่มีก่อนหน้าอีกอะ ซึ่งผมมองว่าเขาจะไม่เล่าไอ้กลุ่มนี้ก็ได้แบบ แต่เขาก็เล่าอะเล่าแบบเจาะลึกแบบแทบทุกตัวเลยด้วย หากตัดความน่าเบื่อส่วนนี้ไปอะผมคิดว่า เผื่อ2ซีซั่นก็จบได้เรื่องเนี้ย ไม่งั้นก็เอาไอ้ส่วนเนี้ย ไปเพิ่มบทให้ไอ้ตัวละครนักษัตรหมูกับนักษัตรลิงก็ได้ ซึ่งผมมองว่าไอ้2ตัวละครเนี้ยบทจืดจางแทบที่สุดของทั้งเรื่องนี้แหละ ทั้งๆที่ character ของพวกเขาเนี่ยมันก็น่าสนใจมากๆเลยนะ อย่างที่สองที่ผมไม่ชอบนะครับ งานภาพครับ ซึ่ง ผมบอกไปก่อนใช่ไหมว่ามันดีผมชอบ แต่มันก็มีส่วนที่เหมือนแบบเป็นดาบสองคมของงานภาพในเรื่องนี้อยู่ ด้วยการที่เขาทำโทนสีแบบสดใส มีสีสันแบบชัดเจน สว่างๆเนี้ย ตอนเขาเล่นปมดราม่า มันเหมือนกับว่าโทนสีของภาพอะมันขัดแย้งกับอารมณ์ที่ตัวละครมันสื่อออกมาในช่วงนั้นอะ ซีซั่นแรกๆเหมือนเขายังปรับจูนไม่ถูกอะแต่พอซีซั่นหลังๆหรือช่วงท้ายๆซีซั่นแรกนะ มันจะค่อยๆดีขึ้น 3 ความเอกลักษณ์ค่อยๆลดไป ซีซั่นแรกๆอ่ะเราจะเห็นว่าคือเอาเรื่องของ พลังวิเศษหรือคำสาปเนี่ยมาเล่นแบบชัดเจน แต่พอมาซีซั่นช่วงหลังๆเนี่ย มันแทบไม่มีการกอดหรือกลายร่างเป็นสัตว์เลยอ่ะ มันมีแค่ปมดราม่าแบบล้วนๆเลยแทบไม่เห็นคนจะกลายร่างเป็นสัตว์แล้วอ่ะ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอกลักษณ์ของเรื่องเนี้ย มันค่อยๆหายไป มันเหมือนกับเป็นการ์ตูนดราม่า love comedy ธรรมดาธรรมดาที่หาดูที่ไหนก็ได้ สั้นๆคือภาพจำเอกลักษณ์ของเรื่องเนี้ย มันเหลือแค่ดราม่าในช่วงท้ายอ่ะ อย่างสุดท้ายที่ผมไม่ชอบนะครับ คู่ของยูกิ คู่ของเคียวหรือคนอื่นๆเขาเนี่ย ผมชอบนะ แต่คู่ของยูกิเนี่ยไอ้นักษัตรหนูเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้าเนี้ยรู้สึกว่า airtime ที่ยูกิรู้จักกับคู่ของเขาอ่ะ มันจะน้อยเกินไปยิ่งกว่าคู่อื่นๆซะอีกอ่ะ คนที่แสดงกับยูกิในงานโรงเรียนในซีซั่น2เนี่ย ผมชอบเธอคนนั้นมากเลยนะ แต่ทำไมไม่คู่กับยูกิผมก็โอเคครับ รีวิวทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละ ผมแนะนำให้ลองดูนะครับ มันเป็นแอนิเมชันที่มีทั้งแง่คิด แล้วยังสามารถเติมเชื้อไฟให้จิตใจเราได้ เหมือนกับตัวละครในเรื่องเนี้ยที่กล้าเดินต่อไปข้างหน้าได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บาย